สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ บ่ายนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเปิดราคางัวทองนะครับมีทั้งหมดสองตัวนะครับทองเจ็ดเดือนกว่าทั้งสองตัวครับ อยู่ขอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องครับพ่อจ่อยก็ยืน อ่าอยู่กับงัวนี่ครับเพื่อนกะจูงไม้พี่จ่าทายให้ครับ มื้อนี้ จะเปิดในราคาแพ็คคู่ไปนำกันครับเนื่องจากงัวสองตัวนี้ครับ เป็นงัวคอกเดียวกันแล้วก็ติดกันแห้งนะครับท้องเจ็ดเดือนกว่าทั้งสองตัว สูงร้อยสี่สิบห้าทั้งสองตัวครับพี่น้องครับลูกสองในท้องสดๆเลยนะครับแพ็คคู่ นะครับ ท้องเจ็ดเดือนทั้งสองตัวครับสูงร้อยสี่สิบห้าทั้งสองตัวนะครับสองตัวนี้นะครับพ่อจ่อยเปิดราคายกไปเลยนะครับ ห้าหมื่น สี่พันครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับราคาคุยกันได้ครับส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้องครับ สูงร้อยสี่สิบห้าทั้งสองตัวนะครับเป็นลูกที่สองทั้งในท้องทั้งสองตัวนะครับอันนาพี่ลูกว่าหันมา นี่ครับ อ่าเบิ่งได้ละเอียดแต่ละตัวน้ำกันครับท้องเจ็ดเดือนกว่าทั้งสองตัวนะครับเอาตัวที่หนึ่งก่อนนี่ครับ ตัวนี้หนาโหนกดีครับจมูกดำคลิปหูดำนะครับหนังหน้าดี ท้องเจ็ดเดือนกว่าไปยางต่ำเนอะตัวนี้ หรือไก่คลอดกันแล้วนะครับเอาเจ็ดเดือนกว่าตัวท้องเรียบร้อยครับ ขวัญจับดีนะครับสดดีนี่ครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับลูกสองในท้องครับ เอาประกันท้อง ขวัญจับดีนะครับ อ่าเครื่องครับเบื้องที่โตเครื่องดำ นะครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับ ท้องเจ็ดเดือนเป็นอย่างต่ำนะครับพี่น้องผมยานอาดิท้องออกก่อนอย่าว่ากันตัวนี้ นะครับหมอว่าเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับหรือถึงแปดเดือนพอแล้วพี่น้องเอ๋ย กินยาดีนิสัยดีนะครับเอา เล็บดีก็เท่าดีนะครับทกถอนประกันไห้ครับนมงาม นะครับ อ่ะต่อไปเป็นตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าคือกันนะครับปลาเบียงไปลูกเบียงไป นะครับนี่คู่เพิ่นปลาเบียงไปหู้นะครับหู้ทั้งสองตัว อ่ะเบียงไปเดี๋ยวผมเบียงใส่แดดก่อนพี่น้อง เพิ่นหันไปหางัวอีกฟังทางพุ่น นะครับตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบกันนะครับลูกสองในท้องคือกันท้องเจ็ดเดือนกว่านะครับสมปลามันมากันสมโตมานะครับสมโตมา นี่ครับหนังหนาดีสดดี สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ อ่ะเครื่องดำพ่วงหางดำนุ่มที่เต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งครับ นี่คือครูเพิ่น นะครับ เพิ่นแนมหาอหย่าง หางัว เพิ่นเห็นงัวฟังทางพุ่น อ่ะคู่นี้ครับหาสิบสี่ นะครับประกันทองทั้งสองตัวครับขาโทขาถอนประกันไห้ทั้งสองตัวสิบห้ามือครับ อ่ะเพิ่งฟังนี่ครับบรรยากาศตอนบ่ายสองกว่านะครับ นี่ นี่นาโนกดี อ่ะเบิ่งฟังพี่ๆก็ได้ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อ นะครับยกได้แยกได้ครับพี่น้องครับยกได้แยกได้ นะครับนี่ ตัวนี้กะคลิปหูดำจมูกดำโมสีกระแบงครับลูกสองในท้องคือกันนะครับ อ่าขั้นที่ขั้นที่แยกกะตัวนี้เศร้าแปดนะครับตัวนิ่งตัวหนาโหนกนี่ ส่วนเศร้าเจ็ด นะครับเอาขั้นต้นเอาไปน้ำกันก่อน นะครับเพราะว่ามันติดกันครับห้าสิบสี่ ห้าหมื่นสี่พัน ท้องเจ็ดเดือนกว่าทั้งสองตัวครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เอาผู้ใดเร็วได้เด้อพี่น้องคู่นี้สดเด้อ สดแห้งนะครับท้องใกล้คลอดสีแดงๆจังสี่ครับ คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องครับงัวสดๆนะครับสมรามันมาทั้งสองตัวนะครับสมโตมานะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบทั้งสองตัวครับคือที่ขั้นไทยอีหละ ขั้นคักแท้ครับ อ่ะไปนี่อุ้ยเนื้อหนังดีแห้ง ไปคู่กันนะครับติดกันแห้งพี่น้องเอ้ย นะครับคู่นี้ครับห้าสิบ ห้าสี่ห้อง อ่ะเบิ่งฟังนี่นะครับฟังนี้ นี่ครับ อยากไปหาหมูแล้ว นี่ครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ หัวกระจับได้บายได้ครับพี่น้องครับจับได้ทั้งสองตัว นะครับสดแห้ง เนื้อหนังดีนะครับหนังหนาดีสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ ห้าสิบสี่ครับถือตัวละสองกลางๆพี่น้องโทรมาต่อกับพ่อจ่อยเอานะครับ ยกไปเลยสองตัว ขอดไก่เคี่ยงกันครับอีกประมาณสองเดือนนะครับ ซื้อสองในสี่ นะครับเดี๋ยวก็ออกแล้วฟังนี่ ไปจูงยางเลยบาดเนี่ย เบิ่งทางยางจักหน่อยนะครับ ไปทีละโตก็ได้ แก่ทีละโตก็ได้ครับ หาสิบสี่ครับพี่น้องซื้อสองในสี่ อ่ะตัวนี้ครับตัวนี้ทองเจ็ดเดือนกว่ากันสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ อ่าสนใจโทรมาหาพ่อจ่อยเลยครับพี่น้องครับสองตัวนี้ครับห้าหมื่นสี่พันนะครับเบิ่งทายางเพิ่นนะครับยางในปกติดีทองเจ็ดเดือนทั้งสองตัวนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ